ทำไมเราไม่เจอแผนที่เลยวะ
นั่นน่ะสิแผนที่มันน่าจะอยู่แถวไอ้ที่เป็นแบบที่ตั้งแคมป์อะอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งแก้ฝีแก้
ฮะ
แก้ฝี
ไอ้
แก้ฝีแก้ฝีไม้ใจเย็น
ได้ยินเสียงสองหูเลยอะ
อ่า
ไปไปอีกเมืองนึงดีกว่าไอ้เมืองก่อนหน้านั้นน่ะที่กูบอกว่าให้ตรงไปอะ
เอาเลยเดี๋ยวมาแป๊บนึงสำรวจได้เลยไม้เชิญตามสบาย
อ๋อ อ๋ออ๋อไอ้ตรงนั้นนี่มันอ๋อไอ้เมืองอ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือไอ้เมืองที่เรามาตายบ่อยๆอ่ะไอ้ตรงเมืองใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆศาลเจ้าอ่ะ
ตายบ่อยอะเมืองนั้น
ก็ก็ใช่ไง ขออนุญาตนะครับแล้วถ้าแล้วเมืองเนี้ยมีไอ้นี่ด้วยอ๋อมีอะไรวะสถานีดับเพลิงเออเฮ้ยทำไมนึกคำนานชิบหาย
ไม่รู้ดิ
โอ้โหเสียงมัน ช่างจอแจเหลือเกิน ชิบหาย โอเค
ไม่ใช่บัตรเอามา
โอ้โหไฟ อ่าจิกต้องวิ่งละไม่ได้ไม่ได้ต้องวิ่งต้องวิ่ง
ฮัลโหล
ไม่มีไม่มีกูยังไม่มี
อะไรนะ
ชิบหาย ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอเค โอเคอย่างน้อยก็ ตายอีไฟ โอ้ เออนี่ไงเจอขวานละ เออ แต่อย่างน้อยไปศาลเจ้าตรงนั้นดีกว่าวะ <laughs> น่าจะเจอคาตานะหรือเปล่ารอดูก่อน โอเค มาอยู่ตรงนี้ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม <laughs> เย้ยหวังว่าคงจะเจออะไรดีๆให้กูและมึงอย่าบั๊กเด็ดขาดนะ กูขอละ Can you go over here please โอเค เชื่ออ้วกเหรอ โอ้ เยอะ เยอะไม่ได้ไม่โดน โอเคโดน เออเกือบ ต้องระวัง อืมสี่เก้า missing space เอา ไว้ชิบ เก็บได้ละโอเค เก็บได้ละ เชื่อ โอเค อ้าวไม่ ไม่โดนไม่โดนอีก เออกว่าจะเสือกโดนเอ้ย มาเชเต้กับ butterfly knife เอาสิวะ เอ้ยได้แล้วเหรอ อ๋อโอเคแค่สาม แต่เนี่ยไม่น่าได้ โอ้โห เจ็บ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 วิ่งดีกว่า เดี๋ยว โอเค นี่มาชเต้อีกแล้วโอเคพอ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  แค่อันเดียวก็พอแล้วแค่อันเดียวก็พอแล้ว โอเค
Hello, motherfucker.
โอ้โหนี่มันไอ้ ดงหาซอมบี้นี่หว่า เออเอา อย่างน้อยกูก็ได้ใช้แล้ว <laughs> ทำไมเห็นว่าชัดและใช่จัง suppressor หรอ โอ้ my god ไม่ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่นี่มีดบาลีซองโอเค อันนี้ไม่เอา เอาออกไป แล้วก็ไปโอ้ยเชี่ยแม่โอ้โหซอมบี้เกิดตรงนี้เลยเหรอ ไม่กูนี่สิ เฮ้ยเชี่ยแม่ง drop คาตานะให้กูเลยขอบคุณครับงั้นกู จบ
เป็นไงบ้างไหม
เผอิญว่าอ่าได้คาตานะมาแล้วได้คาตานะมาแล้ว
ตายโอเค อ๋อ อีกแล้วเหรอคาตานะ
ใช่เพราะว่าเอ่อไอทางเมืองเราอ่ะถ้าตรงไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไปเจอกับไอเมืองที่เรา ตายบ่อยๆอ่ะใกล้ๆกับศาลเจ้าอ่ะ
นึกออกไอ้ศาลเจ้ากับไอ้ตรงเมืองแต่ศาลเจ้าก็มีคาตานะไม่ใช่เหรอลองวะ
นี่ไงกูก็ได้มาแล้วเนี่ย เนี่ยมีมาชเต้ด้วยเผื่อมึงอยากใช้
เขามีอาวุธที่แรงกว่ามาเชเต้เลย
คือ เฮ้ยเดี๋ยว อืมจะไปข้างนอกเลยไหมไอ้ จะไปข้างนอกเลยไหม
<laughs> ไปไหน
ก่อนเนี่ยไป จุดที่กูเคยไปอ่ะเมืองนั้นอ่ะไอ้ตรงจากเมืองนั้นไปอ่ะกูยังไม่ได้ไปดูเลย
ขอเอาต่อเติมบ้านได้ไหม
อืมฮึถ้างั้นเดี๋ยวกูก็ไปลุยเดี่ยวแล้วกัน
มา
เออไหนๆก็ไหนๆอยากรู้จังตรงเนี้ย
เรียบร้อย
สามารถไปได้หรือเปล่านะ เฮ้ย อะไรอ่ะ parking zone เอ่อโซนกดกดกด H ลืม นี่มันโซนจอดรถเหรอไม่น่าใช่น่าจะเป็นอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งแน่นอนอ่ะ
บ้านไหนบ้านไหนฮะ
หมู่บ้านไม่รู้เหมือนกันแต่อืม
อืม
หมู่บ้านบนภูเขาโอ้ จริงปะเนี่ย
อืม
ไปตรงนู้นก่อนนะพี่
เป็นไงเหลือ
ไม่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 ไอซอมบี้เนี่ยซอมบี้นี่แหละ เฮ้ย
ฮะ
ไม่รู้ ยังนี่อยู่ดี
เฮ้ย อ่าเรียบร้อยทำทำทำ
โอเค เอ้าตกใจนึกว่าอะไร อุ้ยแม่ตกใจ เอิมก็ว่าขอใช้นี่หน่อยดีกว่า
อืม
โอ้โหแถวบ้านนั้นน่ะไม่น่าเลยกูแม่งซอมบี้เยอะสัสๆเยอะเลยอ่ะ
ขนาดไหนอะ
เป็นกองอ่ะโอ้เชี่ย
รอ
เออ โอเคสบายใจ มีกับข้าวให้กูไหมเนี่ย
ก็กระจอกจังซอมบี้ที่ทำให้ฉันถอยได้อะก็มีแค่ซอมบี้ไฟเอาแหละ
<laughs> โอเค
เฮ้ยชอบเดต
ชึบ
โอ้ยเดรสซิ่ง
อ่า
เฮ้ยมันมีแต่ของอะไรดีๆอย่างนั้นเลยอะ
ของโคตรดีแต่อาหารแถวนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากโอแกนาโลบาร์ได้อยู่
ตอนนี้ตอนนี้ในตัวมีเดรสซิ่งสามอันแล้วเหรอ จ้ะ
แถวนี้เดี๋ยวนะ
จ้ะ
เฮ้ยซอมบี้
ขนมปังเหรอ
สวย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 
เคนบีฟเหรอ น่าจะไปทำอาหารได้มั้ง
โอ้โอ ไม่น่า โอ้โอแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่
ไปละ ตัวไฟอ่ะ
โอเคสวย เดี๋ยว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  ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยมีตกใจ ไม่เฮ้ย
ตกใจเลยเหรอ
มีตัวนอนตกใจ ไปตรงนั้นนะ
อืม
โอ้โหมึงเอ้ยทำไมมึงไปแค่ตรงแค่นั้นวะ
แค่สองท่อน
โอเค
ร้อยจะเต็มตัวแล้ว
โอเคอันนี้น้ำไม่เอา อันนี้ อย่างนั้นก็เจอกับข้าว โอเค นี่ไม่มีโอเคไม่มีไม่มีก็ถอย ไม่มีก็ถอย <laughs> แล้วท่านเดินต่อไปเรื่อยๆนี่คือเป็นศาลเจ้าแล้วใช่ไหมนี่ดูสิ อุ้ยศาลเจ้าจริงๆด้วย ศาลเจ้าบน เอ่อเป็นเนี่ยภูเขา
อืม
อุ้ย มีทางลับใต้ดินด้วยชิบหาย
Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage.
ใครอ่ะ
โทษที
อุ้ยว่าไงนี่คืออ๋อ มินาโมโตะ clan เป็นสถานที่อยู่ของ clan ยามาโมโตะงั้นเหรอเอ้ยมินาโมโตะไม่ใช่ยามาโมโตะเฮ้ยออมนี่มัน safe zone
หรอตรงไหนล่ะ
โหบนภูเขาเลย เคโกะก็มาว่ะ <laughs> เอ่อ I need food มีกับข้าวให้ซื้อด้วยโอ้โห
เอาว่า
มีของให้ขายแล้วก็มีของให้ซื้อด้วยของขายก็เนี่ยไอ้ข้าวโพดอันนึงได้สิบห้าเบลโอ้ก็สิบห้าหมดเลยนี่หว่าเป็นของแบบไอเนี่ยแล้วประเด็นคือออมของเกษตรอะอย่างละสิบห้าใช่ไหมแต่พอของซื้ออะอย่างละสามสิบห้าสิบเอ้ยไม่อย่างละสามสิบอย่างละห้าสิบสี่สิบบ้างอะออม นี่มันกลุ่มของมินาโมโตะแล้วคามิซาโตะอยู่ไหน
อยู่เคนชินนะเด็
อ๋อเหรอ ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วเจออะไรอะซามูไรมาซึโอะ อันนี้อะไรเลดี้คิโอมิเหรอเป็นหัวหน้าของมินาโมโตะ clan อ่าจ้ะจ้ะ ทำไมมาอยู่ที่เนี่ย อ๋ออยู่ที่นี่ตั้งแต่การระบาดเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้นี่เองครับผมโอเค
ไม่รู้
อันนี้คือจุด peak สูงที่สุดเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ โห เหมือนจะมีทางใต้ดินด้วยนะเนี่ยดูสิว่าพาไปไหน อุ้ย มีทางใต้ดินเหมือนแบบเป็นโลงศพ ว้าว ตื่นตา ตื่นตาตื่นใจมาก แป๊บนึง <laughs> อ๋อ นี่ไงทางเข้าอีกทางหนึ่งอยู่นี่ ไหนดูชี้ คุณเป็นใคร โยชิโอะ ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
อืม โยชิโอไอ
ไม่ใช่ นั่นโฮชิโนะ
อ๋อ
อ๋อ กินเบอร์รี่มากเกินไป
Purple
อยากได้คอน
ก็เลยหน้ามืดตามัว
โห เดี๋ยวนะ <laughs> ต้องการ อ่า ยาแก้ไอกับแท็บเล็ตอย่างละอัน เพื่อแลกกับเบอร์รี่ทั้งหมดสามอัน แล้วก็ reputation กูไม่มีไง กูยังไม่มี ยาแก้ไอกูมีไหมเนี่ย หมด
ยาแก้ไอคืออะไรอะ Cough Syrup เหรอ?
cough syrup ใช่ cough syrup กูไม่ได้พกมา กูกินไปหมดแล้วไงปะโถเอ้ย แท็บเล็ตกูก็ไม่ได้มา
ตัวมีอยู่ มีอยู่ ห้า อันอะ แต่แท็บเล็ตไม่มีเลยนะ
อืม ใช่ แท็บเล็ตส่วนใหญ่คือไอ้นี่นะ คือเขาเรียก
ส่วนใหญ่ไปคราฟไอ้นี่ไปหมดแล้วอะ
ใช่ใช่
คราฟของกินไปแล้วอะ เออพูดปุ๊บก็เจอแท็บเล็ตเลย
ใช่ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร เบอร์รี่สิบอัน เอ้ย เบอร์รี่ เบอร์รี่เก้าอันก็ อืม คุ้มไหมก็ไม่รู้
นี่มีอะไรไหม อุ๊ย มีแท็บเล็ตอีกแล้ว หือ ใครขับรถมาแถวนี้หรือเปล่า?
นั่นน่ะสิ อ๋อ เครื่องบิน มัน airdrop airdrop
Airdrop ว่ะ ก็ว่าอยู่เสียงคุ้นๆ
ใช่ใช่ใช่ airdrop airdrop
เฮ้ย drop นู่น เจอ drop แล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ไปเอา ไม่ไปเอาดีกว่า
อ๋อ เจอละเจอละ อยู่ใกล้มึงหรือเปล่า
ก็ใกล้อยู่นะ
อืม
เดี๋ยววิ่งไปเอา ก็ไม่ใกล้มากหรอก แต่ว่าไปได้
อือฮึแต่อย่างน้อยกูจะได้ออกจากตรงนี้ก่อน กูสะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้กูหยุด กูหยุดเลยอะว่ามีใครมาทำอะไรกูหรือเปล่าเฮ้ย ประเด็นคือกูหาจุดไม่เจออะ มันต้องไปทางไหนวะ
อะไรเหรอ?
ไอ airdrop อะเมื่อกี้นี้กูวิ่งมาแล้วไม่ได้เห็นอะว่ามันไปไหนต่อ
อ๋อ เจอแล้ว กำลังจะไปถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ โอเค
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
โอเค โอเค งั้นกูจะได้ไปไอตรงนู้นต่อ ขึ้นเขาต่อ อ๋อ นี่ เอ้ย นี่ไงเมืองที่กูเคย ไอ้นี่นี่หว่า เมืองที่กูเคยอยู่ ข้ามเขานี้ไปก็เจอเลย โอ้โห ตรงนี้
เชี่ย <gasps>
เจออะไร อ้าว เงียบทำไมล่ะโยม เอ้ย อะไรวะน่ะ เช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 อะไรวะน่ะ สกายสกีสโลปเหรอ โอเค สบายใจ สรุปว่าออมเจออะไรบอกหน่อย
ไปดูในดิสเอาแล้วกัน
ดูในดิสเหรอ
อืม
ไอ้ตรงนี้เหมือนเป็นทางไปสกียังไงชอบกล หรือเปล่าวะ โอ้ยเฮียตกใจ มัวแต่มองข้างบน เฮียมัวแต่มองข้างบน
แผ่ทิ้งไปเลยแล้วกัน
ถ้างั้นคือทางไปทำอะไรวะน่ะ ทางจุดชมวิวเหรอ
โอ้โฮ ไม้แบบ ผมว่าตัวเต็มอะ
ตัวเต็มกูทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้กูอยู่ไกลโคตร ไกลโคตรๆเลย
พลาดทิ้ง พลาดทิ้ง พลาดทิ้งพลาด
เฮ้ย เฮ้ย Hang glider
ลดทอนของเท่าที่ลดได้อะไรอะจำนวนคิดเหรอก่อนไม่กินนี้แล้วกัน
เชี่ยอยากเก็บ เชี่ยอยากเก็บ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 โคตรๆเลย เออได้ไปเนี่ย เย่ได้แล้ว hang glider
โอ้ยแล้วของตัวตัวตัวเต็มแล้วเนี่ย
ตัวเต็ม ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ โห hang glider ย่อยได้ผ้าเดียวเองเหรอทำไมนี่จังอะ
เหล็กเหล็กทิ้งเหล็กทิ้งเหล็กไปด้วย
เฮ้ย มาอยู่จุดสูงสุด โอ้ ภูเขาไฟ
โวคาโนเหรอ
ใช่โอ้นี่ปากปล่องภูเขาไฟโดดลงไปกูตายแน่นอนกูไม่โดดหรอกไอ้ห่า
อาจไม่ตายก็ได้นะลองดูดิ
ไม่เอา
<chuckles>
แบบนึง
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย hang glider น่าลองว่ะแป๊บหนึ่งนะสามสอง เฮ้ย
น่าน่าใช้ปืนนี่มันอ่ะอ้าว้อ๋อแล้วปิดไมค์ไปแล้ว
โอ ออม กูเล่น hang glider ได้
ตายเหรอ ว่าเป็นจำนวนคิด
ใช่ กูบินได้ ปั๊บโอเคสบายใจ เฮียมีของเล่นแล้วออมมีของเล่นแล้ว ทางนั้นทางไปภูเขาไฟแล้วทางนี้ทางสะพานทำอะไรวะ อือหือ เขื่อนเนาะไม่น่าใช่เอ้ยนั่นอะไรวะน่ะ เหมือนเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปดูอ่ะต้องไปดูต้องไปดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปดู
โยมิก
ตอบสิ
เออมิก Kyushu มีภูเขาไฟกี่แห่งอะ
Kyushu กูจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
อืม
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อยู่ในสี ก็ก็มีภูเขาอโศกที่หนึ่งไอ้ตรงข้างล่างใหญ่สุด ที่ใน map อะ
อ๋อ อ่าฮะอยากขับเฮลิคอปเตอร์ว่ะ มีเดี๋ยวในในรถก็มีแบตเตอรี่ใช่ไหมออม
มีมีมี
เอาละมัน
มือนี้นะครับพอ
ฮะ
ผักโต้งมายังเดี๋ยวไปเก็บ
โอ้เรียบร้อย
วันนี้ไปไหนมาวะ
เอาเดี๋ยวมาส่งไอ้ลิงก์ส่งอาจารย์เนี่ย
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วกูว่ามันมันพูดอะไรสักอย่างแล้วก็ลืมไปแล้วเลย
อ๋อ
ลม
อุ้ยนี่ไงยาแก้ไอแล้วก็อันนี้โรงพยาบาล น่าจะของอะไรเยอะแน่นอนเลย
มาทักษะคือแล้วตอบได้ไหม ตอบไม่ได้
อุ้ยเชี่ย โอ้โอ้ สวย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  โอ้ชิต โอเคตัวอ้วกจัดการเรียบร้อยตัวไฟเฮ้ยตัวไฟตัวไฟ เออหนูตัวไฟอ่ะกูยอมก็ได้มา ตัวไฟก็ยอมก็ได้ก็ได้ก็ได้ เจ็บสัสสัสโอ้ my god ไปสามสอง โอเคเรียบร้อย
อ๋อมีขวานแล้วเหรอ
มีขวานแล้ว
<chuckles> อ๋อเขาไปตีไอ้นี่แล้วมัน drop เลื่อยมา
เวล up ถึงเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย skill มากสุด up อะไรนำกัน
ก็ตอนนี้เขาอัพฟาร์มเต็มแล้ว
โอ้โอ้
แล้วเดี๋ยวอัพอย่างอื่นต่อ
อะไรนะ
โอ้โอ้
อัพฟาร์มเต็มไงแต่แต่ว่าเดี๋ยวมีก็ต้องอัพอยู่ดีไง
อ๋อฟัง
โอเค อุ้ย
เพราะว่าเราต้องการยามากๆเราก็เลยว่าจะเอาผ้าผูกผ้าผูกผ้าเออผูกผ้าถูกแล้วมาทำยา
ยา อ่าฮะทำผ้าพันแผลแล้วก็ถ้าเป็นยาแบบไอเนี่ยอุ้ยแท็บเล็ตเพียบเลย
เอาวะใช้อินเทอร์เน็ตได้ป่ะแถวนั้นอะ
อืมไม่ได้อะดิ ตัวกูนี่เต็มไปด้วยยา
แทงน้ำนี่มันเก็บน้ำมันนะ
ต้องมีแคนทีนไหมมีกระติกน้ำไหม
ต้องไปตัก
ใช่ต้องมีกระติก
น่าจะต้องมีแคน
<gasps> ไอ้เชี่ยใครเอาปืนไว้ในโรงพยาบาลวะ
ไม่ก็แบบคนที่รอดชีวิตแล้วเอาปืนมา ฝากไว้แบบก่อนที่จะตายอยู่ในโรง
อืม
ก็
พยาบาลเนี่ย
ดูหมอว่าพกปืน
เผื่อผ่าคนลูกหลังอะไรเงี้ย
พกปืนอยู่
เคยดูแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เฮ้ยโหตื่นมาว่าต้นไม้ล้มเต็มไปหมด
<laughs>
นี่นะเราไปที่หัวดิ
อุ้ยเลือดถุงเลือดโอ้โหเมดคิด
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว
เวอร์วอสี่
อ่า
อุ้ยเชี่ยแม่ตกใจ
มันแรมปะแรมคือนี่ใช่ไหม
เอาซอมบี้ไฟตามมาช่วยด้วยซอมบี้ไฟ เลือดเลือดไหลเลยช่วยด้วย
โอเค โอ้ว้าวเทียบเลยพี่ขา
อ้าว
เองกูช่วยละ
เลย ไม่เป็นไร
ขอ
รอก่อน
จัดการเฮ้ยโอ้โห
เอ้า
ไม่ทัน
อืม
ช้าไปหน่อย
ไอ้ปืนแม็กกลมไม่มีใครใช้ฮะ
อะไรนะเขาไป
มีใครเป็นนะ
drop มาได้
โอเคอืม อย่างน้อยได้ฮอแล้ว
นี่เป็นไงนะหน้าต่างบ้านเรา
โอ้หมีหมีคงไม่เกิดใช่ไหมหมีเกิดนิ้ว
หมดแล้วหมดละ
มา
ไม้เจ็ด
ต้องไม่ต้อง
อ่า
แค่ไม้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวกูกลับ
เจ็ดอัน
เดี๋ยวกูขอกลับบ้านโดยใช้เฮลิคอปเตอร์นะ
แล้วรถอะนะมันทิ้งรถไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 
ก็ไม้มันทิ้งแล้วเหรอ
ไม่ได้ก็เดี๋ยวขับเฮลิคอปเตอร์ไปรับมึงแล้วมึงก็มากับกูไง
อ่าเดี๋ยวนะไปขับรถให้อยากได้รถตำรวจอ่ะรถรถตำรวจมีใครไปเอายัง
ยัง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 ไม่มี
ไม้น่าจะเจอนะ
เฮ้ย
มันน่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน
เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม
ชิบหายละ
นัดเอา dressing ไหมตอนนี้เขาแบบมี dressing ในตัวอยู่เจ็ดอันนะ
โอเค
เอาไม่ตายแล้วตอนเนี้ย
อ้าว อยู่ดีก็ บวบเฉยเลยซอมบี้
เฮ้ยไอ้นี่มันเดือดจากไหนวะ
ตอนนี้ซอมบี้ฟงซอมบี้ไฟก็ช่างมัน
โอเค
ตายห่าตายห่า
ดูเป็นซอมบี้ทำไมก็ได้
อ๋อ
แล้วเจอกวางอ่ะ
เฮ้ย แย่แล้วเอามีเดซิ่งปะ
มีมี
วิ่งไปหาละ
นัดตอนนี้ซอมบี้อยู่กับเขาเยอะเลย เรียบร้อยแล้วนัดอยู่ไหน
นี่อยู่หลังเอาดับเบิล
ได้ยังนัด
โอ้โหหาไม่เจอ เจอเจอแล้วเจอแล้วเกือบตายได้เลยสี่สิบ
ใช่ใช่ปะเนี่ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูขับอย่างนี้ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูก
อ๋อด้านบนนี้มันเป็นสถานี
วิ่งไม้
นัดนัดเอาปะตรงนั้นอะ
ไอ้นี่ดีกว่าโอเคโอเค
ไม่ได้ เนื้อกวาง มันไม่มีเนื้อเหรอ กวางอะไรเต็มเลย เออมีแต่หนังอะอยากดูเมะว่ะ พอรู้สึกไหม
กูขอไปจอดแถวๆตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ
อุ้ยไอ้ห่าเอ้ยมันทำไมมีซอมบี้เหลืออยู่วะ
อ๋อ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เฮ้ย
มันมันมีซอมบี้อัดเป็นแบบ เป็นกองพะเนินเลยอะคืออะไรอะ
เสียงอะไรวะใครมันขับเฮลิคอปเตอร์แถวนี้วะ
ข้างบนดูข้างบน เฮ้ยสวย เฮ้ย กลับได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยกูขับได้ โอ้ยเฮ้ยนั่ง ขับไปเฮ้ยแทบลุ้นชิบหายอ่ะ ถ้าอยากได้ยาก็มานะเพียบ
เมื่อกี้มันมีซอมบี้อยู่ตรงนั้นนะตรงเนี่ยตรงเนินเนี้ยโคตรเยอะเลยแบบเป็นล้านเลยตรงเนี้ย
ไม้มันล่อมาไว้นะ
ใช่ใช่ใช่
เกือบตายแม่งกดกดไปหมดแม็กอะเจ็ดสิบนัดคือไม่เหลือสักแอร์เลย
โคตร
ยังไม่ตายยังไม่หมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวกูก็กลับไปโรงพยาบาลอีกเนี่ยใครจะกลับไปกับกูบ้างไหม
นัดเนี่ย
ไปหาน้ำมันแป๊บหนึ่งน้ำมัน
แต่เมื่อมาเดี๋ยวกูไว้ก่อน
อ่ะฮะเดี๋ยวกูเติมน้ำมันก่อน
เตรียมอาวุธก่อน
โอ้โหนัดดูโอ้โหนัด
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ของ เอชดีแอลอะ
ไม่ต้องลงวันแล้ว นี่ไงของที่อยากได้
อะไรอ่ะ
มีของกินปะจะพกติดตัวไปหรือว่าที่นู่นมีอยู่
ไอ
แม็กกลมไม่มีใครใช้อะนะ
ไม่อยากรู้
ตรงนั้นไม่ตรง
ใช้ปืนกลมยาวนะ
ปืนกลมยาวแถวนั้นไม่เจอและอย่างหนึ่งแถวนั้นเป็นโรงพยาบาลด้วย
เชี่ยนัด <laughs>
สุดยอดอะ
โอ้อะไรวะน่ะ เดี๋ยวอะไรวะน่ะ กล่องแล้วน่ะ
ตามนั้นแหละ
เชียโด โอ้โห เนี่ยอันนี้คือของวานิลาเลยเหรอ
น่าจะวานิลามั้งไม่รู้อะ
โหเยโด
มากูพร้อมละ
ปะ
แล้วมึงไม่มีไม่มีโบทอสซ่อมแม่งหน่อยเหรอเพื่อน
อ่ามีมีมีเดี๋ยวอ่ะตามจากนั้นเพื่อความสบายใจในชีวิตและทรัพย์สิน
ไป
ไม่ไม่ไม่เก็บผ้า
ขับได้มึงขับได้
เพราะว่า
ไว้หน่อย
อ๋อเฮ้ย
ไม่มึงอะครับ
เดี๋ยวช่วยเก็บ
กูอะให้
โอเค
ขึ้นมานั่งแล้วก็ออก
ทำอะไร
เดี๋ยวทำเป็น ซีด
ใช่
เรียกผมอะ
แล้วก็
ไป
โอ้เอาไปแล้วเหรอไม้ไม่รอเลย
เอ้ามึงไปด้วยเหรอ อ่ะสรุปมึงจะไปไหมเดี๋ยวกูจะได้จอดรอ
ไปดิ
โอเคโอเค จอดที่เดิมดีกว่า
ลงกลางบ้านเลยได้ป่ะไหมทำไมต้องจอดที่เดิมวะ
ตรงบ้านมันมันทางลาดชันอ่ะกูกลัวว่ามันจะไหลไง
ไหน ไปเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวกูลอง
ก็จอดอะไรตะไกลเลยนะ
ก็มันพื้นที่โล่งไง
อืมจริง
แต่บ้านเราไม่โล่งเหรอ
ไม่มันลาดชันด้วยไงทางมันลาดชันด้วยกูกลัวแม่งมัน
ทำไมอะอ๋อเอาใหม่แป๊บหนึ่ง
โอ้ก็
จะไอ้นี่ไง อ่ะขึ้น
โก ไม่รู้ว่าเฮลิคอปเตอร์นี่วานิลาหรือเปล่านะ
น่าจะวานิลานะวานิลาเพราะว่ากูเคยเจอเครื่องบินด้วยตอนเล่นกับเพื่อน
ไม่คือเครื่องบินอ่ะรู้ว่ามีแต่หมายถึงแบบเฮลิคอปเตอร์ไงเพราะเราไม่เคยเจอนี่
อ๋อเฮลิคอปเตอร์ก็มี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 เฮลิคอปเตอร์มี
งั้นฝากเรื่องบ้านด้วยนะนี่ให้มิกสร้างบ้านนะ
เนี่ยออมด้านขวาที่แบบว่าเราขึ้นไปไม่ได้อะมันเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ปะทำไมขึ้นไปไม่ได้ปะ
น่ะขวา ไอ
เป็นรังสีเหรอ
รังสีใช่รังสีแต่ไอศาลเจ้าด้านบนนั่นน่ะอันนั้นน่ะ safe zone เนี่ยที่กำลังเดินทางไปเนี่ยคือ safe zone
<laughs> อันเนี้ยนะ
เออใช่
เอ็น พีซี
มันไม่ได้มีรังสีหรอ
ป่ะ
ไม่มีรังสีไม่มี
ไม่มี เอ็น พี ซี ป่ะมีมีครับ
อ๋อมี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  เอ็น พี ซี มี เอ็น พี ซี แล้วก็
เออน่าเห็น
เฮ้ยสนามบินอยู่ด้านซ้ายสนามบินอยู่ด้านซ้ายมือ
ไหนว่าสนามบิน
นั่นน่ะซ้ายมือซ้ายมือกด H แล้วดูอ่ะ
คือกูไม่รู้ว่ากูตั้งค่าถูกป่ะมันโหลดแบบนิดเดียวเอง
อ๋อเหรอ
กูเห็นได้แค่ตรงตีนเลย
เออเจอละไปทางนู้นดีกว่า ไปอีกนิดนึง ชิบหาย รอแป๊บนะครับท่านผู้โดยสาร ลงได้เลยครับ
ไหนเฮียเครื่องบินระเบิดเงี้ย
ว้า ไม่นะเครื่องบินระเบิด โอ้โหหยิบมาสามอัน
อ๋อ โอ้ยเชี่ยตกใจ
แล้วมันมาโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
เอาก็นี่ไงรถมาเอารถด้วยไงแล้วก็ใครจะขับกลับอะไรยังไงก็นี่ไง
อ๋ออ๋อเขามาโรงพยาบาลเพราะเอารถเหรอเขานึกว่าจะพาไปฟาร์มต้องหน่อย
ไม่ไม่ใช่
ตามผี ได้อะดรีนาลีน
เนี่ย
โอ้
เฮ้ยก็ยา
โอ้เชี่ยแม่ สวย
มีอะไรวะ
มารีบสู้มัน
ไฟ ไฟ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 ชิบหาย ไปไป
แล้วเขาหิวอ่ะ
เดี๋ยวนะนะอยากนัดว่าจะมาฟาร์มหาข้าวเนี่ย
ไปไป ไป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 กูจะกูจะตายเดี๋ยวโค
ไอ้ไม้แม่งไอ้ไอ้ไม้แม่งล่อมาหานัดเฉยเลย หวยอ้วนมันก็
เฮ้ยนะเขาตาย
ฮะ
เขาโดนโอ้ ไม่นะ เขาโดนไอ้อ้วกอะนะน่าขับรถมารับเขาที่บ้านได้เปล่าวะ
ได้ได้ได้
น้ำมันยังรถยังเหลืออยู่หรือเปล่า
เหลือเหลือ
โอเค
เขามีถังน้ำมันอยู่ที่ตัว
โอเคโอเคเหลือให้กูเฝ้าศพก่อนไหมหรือยังไงการ respawn หรือ
ได้ได้ได้
อยู่นะออม
เอามาอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่มาเอาเลย
โอเค
ตัวของหาย
โอ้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 แต่ปืนอยู่กับกูนะเอาเอา
จำไม่ได้
ได้ได้
อย่า
ดอกไม้ที่เขา
เฮ้ยเดี๋ยวฟิลเตอร์เหรอ เอาเรื่อง
เป็นไงแล้วเป็นไงมาสมไอเนี่ย
หึ
คาตานะดีไหม
สาธารณะคือ
คาตานะ
อ๋อไม่ได้ใช้ละ
ทำไมอ่ะ
มันฟันไม่ไวไง
ใช้อะไรอ่ะ
ก็เนี่ยมีดบาริซอง
มาเชเต้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเชเต้บาริซองอ่ะมีดสั้นนั่นแหละ
มาเชเต้ไม่ดีเหรอ
มันก็อาวุธดาบยาวเหมือนกับคาตานะนั่นแหละ อ่ะ
โอ้เจอละ นัดตรงนั้นมีนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่องหน
โอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีมี
มีกับข้าวให้บ้างไหมเนี่ย โอ้ย
ไม่มีเลยดิ
มาเอามาเติมน้ำมันนะ
เฮ้ย
ได้
มาโรงพยาบาลจะหากับข้าว
painkiller เผื่อ
อืม
โรงอาหารมีไง เราไป จะไปไหนต่อมะ ตรงด้าน
เดี๋ยวจะไปเอารถตำเดี๋ยวจะกลับบ้าน
อ๋อ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูขับรถกลับบ้านเลยส่วนมึงจะไปเอารถตำรวจใช่ปะล่ะ
ไม่เว้ยจะกลับบ้านก่อน
อ๋อโอเคถ้างั้นก็
อืม
มีแค่มีน้ำขอสักขวด
ไม่มีเลยเนี่ยปัญหา
ได้ได้ได้มีมีอยู่มีอยู่
โอเคได้ thank you ในตัวกูมีแล้วมีแคนบีฟสองกระป๋อง ชีสแป้งโด
เอ่อผักมันไม่โตเหรอ
ผักเดี๋ยวนะยังเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยให้แล้วกัน
แล้วเนื้อนี่เนื้อที่ฆ่ากวางมาเยอะนี่มันกินได้ปะ
ก็
ได้ งั้นเดี๋ยวให้ไม้พาไปสถานีตำรวจไหมล่ะแล้วเราขับรถตำรวจกับมัน
อืม เดี๋ยวไปตอนเช้าไหม
ตอนเช้าตอนเช้านะตอนนี้ผ่านพอร์ตตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เนี่ยเราแวะแวะกินข้าวแถวนี้ก่อน
ไหนกล้องใหญ่เหรอ
โอเค
อืม
โอ้
โอ้สุดยอดเลย
อย่างนะ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค เออ
สเก็ตโต
เจ็ดแปด
มีกับข้าวให้กูบ้างไหมอยากกินข้าวจังเลย